สวัสดีค่ะ ยังอยู่ที่เดิมนะคะ ที่ Kosice เหมือนเดิม โคชิสกะ <laughs> ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า <laughs> อ๋อ ออกแล้ว เอามาคือเป็นสนามฟุตบอลในรูปป้ายข้างหน้า <laughs> ก็จะให้ดูนะคะ สวยงามค่ะ นู่นเลยค่ะ เดี๋ยวจะเดินไปใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนึงที่ใกล้ๆ ตอนนี้ก็จะเบรกคลิปไปก่อนนะคะ ให้ดูไกลๆไว้ก่อน นี่เลยค่ะ เป็น หลังคาเป็นโลหะนะคะ ก็น่าจะเป็นโลหะปราสาทเหมือนบ้านเรา เสาไฟก็สวยงามด้วยต้น ด้วยดอกไม้ประดับค่ะ เวลามองไปตรงๆ คือเสาเรียงกัน ก็จะสวยงาม ที่นี่ก็สะอาดตาเหมือนกันค่ะ สะอาดตา คือเป็นยุโรปก็จะสะอาดอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้ก็จะไม่ใหญ่มากเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ใหญ่พอสมควร ดูตึกอาคารนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เดินผ่านกล้องเองนะคะ ดิฉันไม่ได้ถ่ายคุณนะคะฉันถ่าย โลหะปราสาทค่ะ นี่สวยงามสวยงาม ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรอ๋อ museum ไหมเออใช่เป็น museum อะไรพิพิธภัณฑ์ นี่ค่ะเป็นพิพิธภัณฑ์ museum ประมาณนั้นอ่าน <laughs> เดาเองนะคะ เพราะว่ามันจะมีตัว M U แล้วก็มีที่ขีด ตัว C Z E แล้วก็ U แล้วก็ M น่าจะใช่ museum ก็คือแถวนี้หลังคาน่าจะเป็น โลหะทั้งหมด ทั้งสองอาคาร ด้านนี้ก็ อาคารตรงด้านหน้านู้นก็เป็นอาคารเก่านะคะ น่าไปถ่ายมากเลย แต่เดี๋ยวต้องเดินไปค่ะ เดินไปให้ถึง เพราะว่า เมื่อสมัยก่อนนู้นมาอยู่เมื่อ2014 15ก็เดินหมดแล้วค่ะตรงนี้ เดินสำรวจตรวจตาหมดแล้วค่ะ นี่ให้ดูมุมนี้นะคะ โอ้มุมใหม่ค่ะ เมื่อกี้รถวิ่ง <laughs> ต้องเบรกคลิปแทบไม่ทัน น่าจะไม่ทัน น่าจะเห็นป้ายทะเบียนด้วย แต่คงไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่าไม่ได้หันไปถ่ายคุณเต็มๆ ก็คือคุณวิ่งผ่านมา ว้าย มีคนวิ่ง ถืออะไรเนี่ย เปลือยด้วยอ่ะ จะดูด้านหน้านะว่ามีอะไรหรือเปล่า <laughs> คนไกลบ้านไม่ได้ลามกนะคะ ไม่ได้ลามกนะคะ อุ้ยมีด้วยจริงๆด้วยล่ะ ธรรมชาติจริง ๆ นะคะ ปั้นเนี่ย โอ้ แต่ไม่ค่อยโต <laughs> แต่ลึง ดอกไม้สวยๆค่ะ ให้ดูดอกไม้สวย <laughs> โอ้ย จะโดนไอ้นั่นไหมเนี่ย มันเป็นรูปปั้นนะคะ <laughs> นู่นน่ะนักรบอ่ะ โอ้โห ใส่เสื้ออย่างสวย คลุมผ้าอย่างสวย แต่ไม่ใส่เสื้อผ้า ที่นี่ก็ museum ค่ะ museum สวยด้วย โอ้โห มีรูป นางฟ้ามีปีก สวยงาม เห็นไหมคะ เดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ นี่ มุมไกลค่ะ ให้ดูนี่ค่ะ โลหะปราสาทที่หลังคาเป็นโลหะ ที่เป็น museum มีคนเข้าออกด้วย ก็อาจจะทำงานข้างในหรือว่าจ่ายตังค์เข้าไปดูเนาะ ก็จะหาว่าลามกก็ดูสิน่ะ รูปปั้นอยู่ข้างบนน่ะ สาคลุมผ้าอย่างดี แต่ไม่ใส่กางเกง อย่างหล่อเลย โอ้ย ศิลปะค่ะ ศิลปะ ศิลปะที่งดงามค่ะ เราก็มาเจอป้อมปราการแบบโบราณโบราณ ของเก่าที่ทำจากไม้นะคะเนี่ย โอ้ สวยค่ะ เข้าได้ไหมอ่ะ น่าจะได้มั้งอ่ะ อุ้ย ดูนะคะ โอ้ สุดยอดมาก ฝีมือจริงๆ งานฝีมือนี่เป็นงานไม้นะคะเนี่ย เป็นของเก่าโบราณ ที่เขาอนุรักษ์เข้าไว้ โอ้โห หลังคาก็เป็นไม้ ทุกอย่างเป็นไม้หมดเลยค่ะ สวยงามมาก ขออนุญาตนะคะ เจ้าหน้าที่ <laughs> เปิดประตูไว้ อีฉันก็ขอเข้ามาถ่ายนะคะ อีฉันขอลง YouTube นะคะ สวยจริงๆ สุดยอดฝีมืออ่ะ อันเนี้ยกันฝนได้ด้วย โอ้โห เจ๋งมากเลยค่ะ เจ๋ง เมื่อก่อนนี่เคยเห็นอยู่ แต่เข้ามาไม่ได้เพราะว่าช่วงนั้นเขาปิดพอดี ตอนนี้อ่ะเขาเปิดประตูก็เลยเข้ามานะคะ นี่เป็นหอระฆังนะคะ เราก็จะขึ้นไปยังไง อ๋อ มีเชือกโยงลงมาเพื่อจะเคาะระฆัง โอ้ ทำไงจะเห็นอะ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ คนไกลบ้านเริ่มหิวข้าวแล้วค่ะ อาหารอยู่ในกระเป๋า ต้องเตรียม จบคลิปที่สี่แยกสวยๆงามๆนะคะ โอเค แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ